สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับชัยวิวัฒน์ Channel นะครับเกาะติดสถานการณ์ คดีของลุงพลนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่า หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ หลายๆคดีเนาะนะครับ ก็ถาโถมเข้ามาหาลุงพล นะครับ ประเด็นที่ผมจะพูดนะวันนี้ก็คือเรื่องของ เจ้าหน้าที่นะครับ ที่ออกมา แถลงการนะครับ เรื่องของคดีเนี่ยว่ามีความคืบหน้า นู่นนี่นั่นพยานหลักฐาน 100% นะครับ แต่ นะฮะ ยังไม่ออกหมายจับ รอให้ คนร้าย นะครับ มามอบตัวมานั่งคุยอะไรอย่างเงี้ย ฟังดูมันก็แปลกๆนะครับ ซึ่งถ้าตามความจริงแล้วเจ้าที่ตำรวจ นะฮะเมื่อ รู้นะครับว่าคนร้ายเป็นใคร นะฮะก็ต้องทำสำนวนมันก็จะมีระยะเวลาของมันอยู่ แต่อย่างว่านะอายุความก็20 ปีเนาะคดีฆ่าคนตาย นะครับ การที่เราเป็นประชาชนเนี่ย บางทีเราก็ วิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับวิพากษ์วิจารณ์การ ปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่า คำว่าวิพากษ์วิจารณ์กับคำว่าหมิ่นเนี่ยมันจะอยู่ใกล้เคียงกันนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะฮะ ถ้าพูดไปแล้วก็บอกว่า ตำรวจ ทำไมไม่จับไม่มีน้ำยาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือว่าคำกล่าวหาที่ดูถูกนะครับก็อาจจะมีความผิดได้ แต่ถ้าเราเป็นประชาชนมันก็สามารถที่จะ วิจารณ์การทำงานได้นะครับบางทีเนาะนะครับ ขณะที่เจ้าที่เขาปฏิบัติหน้าที่ อะไรประมาณนี้ นะครับ ส่วนนะครับอีกประเด็น เรื่องของ กรณีฟอกเงินเนี่ยนะฮะ ซึ่งผมเองก็มองว่า มันก็ไม่น่าจะเข้าข่ายนะครับเรื่องของฟอกเงิน เพราะว่าการฟอกเงินเองพรบฉบับนี้นะฮะก็ได้ มีเขียนไว้นะครับว่าจะต้องมาจากเรื่องของ อะไรอะการพนันยาเสพติดอะไรพวกนี้นะฮะ ที่มันผิดกฎหมายมาก่อนแล้วก็เอาเงินมา แปรเปลี่ยนไปนะเขาเรียกว่าฟอกเงิน นะครับก็มีทนายอะไร ที่พูดได้ดีนะครับเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้ แต่ถ้าเราอยากจะรู้อะไรอย่างที่ผมบอกนั่นแหละ Google นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะฮะ ส่วนเรื่อง คดีนะครับต่างๆตอนนี้ที่มันถาถมเข้ามาเนาะ นะครับไม่ว่าจะเป็น บุกรุก ไม้แล้วก็ไม้ต้องห้าม อะไรมั่งอะ ทำร้ายร่างกายนะครับ ชิงทรัพย์ เนาะ เห็นว่ามีล่าสุดอีกเรื่องของ การ ที่เขาไปหาคลิปเพิ่มพยานหลักฐานเข้ามาอีกเนาะเรื่องของการตัดไม้อะไร ที่ลงไปในคลิปนะหลายคนก็คงจะได้เห็นแล้ว นะครับ ไหนจะเรื่อง ย้ายป้ายอีกนะครับป้ายอะไรอะป้ายของทาง ราชการนะเนาะที่มีการติดไว้นะครับให้ลดความเร็วอะไรอะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ประเด็นพวกนี้ก็อย่างว่านะครับ ถ้ากฎหมายมันเขียนไว้แล้วมันก็ ถ้าเราไปแตะนะครับ มันก็ลำบาก นะครับ สิ่งที่จะทำได้ก็คือบางเรื่องก็ต้องรับสารภาพ นะ ให้อย่าไปให้การปฏิเสธนี่มันโทษมันจะหนัก นะครับ แต่ทางนี้ทางนั้นก็ต้องขึ้นอยู่ที่ทนายความนะครับที่จะมารับเรื่องเนาะ นะครับแล้วก็ ศาลหรือว่า ผู้ที่มีอำนาจนะครับบางทีก็ เราเองก็ไม่อาจไปก้าวล่วงอำนาจศาลได้นะครับเดี๋ยวจะมีความผิด นะครับไปหมิ่นศาลในประมาณนี้เนาะ นะครับก็ต้องคอยเอาใจช่วยนะครับว่า ทนายเองที่มาทำ คดีนี้จะ ต่อสู้รูปแบบใดเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ขอบคุณมากสวัสดีครับ